เรื่องราวที่จะเล่าต่อไปนี้เป็นเรื่องราวน่าพิศวงลึกลับซึ่งเกิดขึ้นณหมู่บ้านชายป่าดงพญาเย็นเมื่อประมาณ70 ปีที่ผ่านมา ชายหนุ่มคนหนึ่งถูกโจรชิงทรัพย์และยิงเขาด้วยปืนเขาได้รับบาดเจ็บสาหัสขณะที่ใกล้จะตายได้มีผีตะปูตนหนึ่งซึ่งสิงอาศัยอยู่จอมปลวกใต้ต้นไทรริมทางมาช่วยชีวิตไว้ด้วยความเมตตากรุณา วันนั้นเป็นเวลาใกล้ค่ำแล้วชายหนุ่มชาวไร่วัย20 ปีชื่อบุญมี ได้เดินทางออกจากไร่ของตนซึ่งอยู่ติดกับเชิงภูเขากำลังจะไปร่วมกินเลี้ยงงานบวชนาคของเพื่อนรักซึ่งจัดขึ้นณหมู่บ้านปางสีดา บุญมีแต่งตัวสุดหล่อใส่น้ำมันทาผมยี่ห้อตันโจหวีผมเรียบแปร่สวมนาฬิกาข้อมือเรือนงามซึ่งเพิ่งซื้อมาใหม่ สะพายเป้ใส่เสื้อผ้าสำรองอีกชุดหนึ่งเพื่อไปนอนค้างที่บ้านงาน แต่ระยะทางจากบ้านไร่ของเขากับบ้านของเพื่อนนั้นอยู่ไกลถึง 4-5 กิโลเมตรเป็นทางเปลี่ยวชายดงไม่มีบ้านเรือนผู้คน ขณะนั้นตะวันตกดินแล้วฟ้ากำลังจะมืดเสียงจักจั่นเรไรป่าร้องดังเซ็งแซ่ระงมมาตลอดเวลา บุญมีเดินดุ่มไปตามทางเล็กๆซึ่งแวดล้อมด้วยดงไม้ ทันใดนั้นสิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นมีชายวัยกลางคนหน้าเหี้ยมดุดันโผล่ออกมายืนจังก้าขวางทางมือข้างหนึ่งกำปืนสั้นเล็งจ้องมา เฮ้ยนิ่งๆนะไอ้หนุ่ม อย่าคิดต่อสู้นะมึงไม่งั้นตาย ถอดนาฬิกาแล้วก็ส่งกระเป๋าเป้ที่สะพายอยู่มาให้ข้าเงินในกระเป๋าด้วย บุญมีได้สติทำใจดีสู้เสือเขาพูดขึ้นว่า พี่ชายฉันยอมแล้วอย่ายิงนะอย่ายิง ส่งกระเป๋ามา นาฬิกาด้วยเร็ว เจ้าโจรสั่งซ้ำอีก บุญมีแสนเสียดายนาฬิกาเรือนใหม่ที่กว่าจะเก็บหอมรอมริบซื้อมาได้ก็ใช้เวลานานเป็นปีเขาคิดในใจว่า ไอ้โจรข้าไม่ยอมให้แกหรอกเป็นไงเป็นกัน คิดแล้วค่อยๆทำท่าปลดกระเป๋าเป้ซึ่งสะพายอยู่ออกจากไหล่รวบรวมกำลังฮึดสู้เหวี่ยงกระเป๋าฟาดใส่เจ้าโจรอย่างสุดแรงเกิดในขณะที่มันเซถลาเขาถือโอกาสพุ่งตัวกลับหลังหันวิ่งหนีรองเท้าแตะทั้งคู่ซึ่งสวมอยู่หลุดกระเด็นไปเสียงปืนในมือโจรระเบิดดังปั้ง บุญมีรู้สึกเจ็บแปลบที่หัวไหล่ด้านขวาแรงกระสุนทำให้เขาล้มกลิ้งคว่ำลงในพงหญ้าแต่เขายังไม่ยอมจำนนกัดฟันลุกขึ้นวิ่งวิ่งเข้าไปในป่าข้างทางอาศัยพุ่มไม้และดงหญ้ารกกำบังตัว ฟ้ามืดลงพอดีเสียงปืนของเจ้าโจรดังลั่นตามมาอีกนัดหนึ่งแต่ไม่ถูกมันเฉียดฉิวไปหนุ่มบุญมีผู้โชคร้ายคลานไปหมอบอยู่ในป่าไม้รกเสียงเจ้าโจรวิ่งวิ่งสวบสาบตามมาพร้อมกับคำรามพูดว่า อย่าให้เจอนะถ้าเจอข้ายิงหัวเละแน่ มันเดินวนไปวนมาอยู่ครู่หนึ่งบุญมีกลั้นลมหายใจกลัวว่ามันจะได้ยินเขาเห็นเงาดำตะคุ่มตะคุ่มของมันอยู่ห่างไปไม่ถึงวา คุณพระคุณเจ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายช่วยลูกด้วย ชายหนุ่มผู้กำลังประสบภัยโจรนึกภาวนาบนบานขอพร เจ้าโจรมันเดินก้าวเข้ามายังพุ่มไม้ที่เขาหมอบอยู่แล้วก้มมอง ก็ช่างน่าอัศจรรย์นักอยู่ใกล้ๆแค่นั้นมันมองไม่เห็นและถอยหลังกลับเดินจากไปหายลับไปในความมืด บุญมีซุกหมอบอยู่พักใหญ่จนแน่ใจว่ามันไปแล้วจึงกัดฟันกล้ำกลืนความเจ็บปวดลุกส่วนเซไปพิษกระสุนปืนทำให้เลือดหลั่งไหลเจ็บปวดอย่างรุนแรง จุดที่เกิดเหตุอยู่ชายดงห่างจากปางสีดาบ้านของเพื่อนไปประมาณ2 กิโลเมตรไม่มีใครรู้เห็นเหตุการณ์ บุญมีผู้เคราะห์ร้ายหมดแรงล้มลงใต้โคนไม้ต้นหนึ่งเขาคิดว่าอีกไม่นานอีกไม่นานเขาคงจะต้องตายตายอยู่ในป่าริมทางแห่งนี้ คุณพระคุณเจ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายช่วยลูกด้วย เขาเฝ้าภาวนาขอพรจนกระทั่งสิ้นสติวูบไป จะกล่าวฝ่ายที่บ้านงานบวชณหมู่บ้านปางสีดาพ่อนาคชื่ออัมพรซึ่งเป็นเพื่อนรักของบุญมีก็เฝ้าคอยมองหาบุญมีกับเขาเป็นเพื่อนรักกันมืดค่ำแล้วทำไมหนอบุญมีจึงไม่มาเสียทีทั้งที่เมื่อ2 วันก่อนบุญมีได้บอกสัญญาว่าจะมาให้ถึงก่อนค่ำและจะมานอนค้าง เพื่อรุ่งเช้าจะได้แห่นาคไปเข้าโบสถ์ที่วัดปางสีดาด้วยกัน งานเลี้ยงในคืนนี้ที่บ้านของนาคอัมพรจัดใหญ่โตมีข้าวปลาอาหารและขนมหลายอย่างเลี้ยงแขกที่มาร่วมงานทั้งยังมีคณะหมอรำวงหนึ่งมาร้องรำให้ชาวบ้านได้ชมพ่อนาคอัมพรเห็นเพื่อนคนอื่นๆมากันพร้อมหน้ายกเว้นแต่เจ้าบุญมีคนเดียวเท่านั้นมันสัญญาไว้เป็นมั่นเป็นเหมาะว่าจะมาแต่ทำไมไม่มา คิดแล้วก็สังหรณ์ใจเป็นห่วงเพื่อนรักขึ้นมาทันทีพ่อนาคอัมพรเที่ยวถามคนโน้นคนนี้ว่า เห็นบุญมีบ้างไหมทำไมบุญมียังไม่มา นั่นน่ะสิ2 ทุ่มแล้ว หรือว่ามันจะไม่สบายกระทันหันจึงมาไม่ได้ เพื่อนของพ่อนาคต่างพูดกันด้วยความเป็นห่วง มันอาจจะมาดึกๆก็ได้มั้งพ่อนาค งานสำคัญอย่างเนี้ยมันต้องมา อย่าห่วงมันเลย แต่พอเวลาผ่านไปก็คอยแล้วคอยหาย จนกระทั่ง5 ทุ่มงานเลิกคนทยอยกลับงานเลี้ยงยุติลง พ่อนาคอัมพรจึงเข้านอนด้วยความอ่อนเพลีย ก่อนจะหลับก็เฝ้าคิดถึงแต่เจ้าบุญมีเพื่อนรักสงสัยและห่วงใยว่า ทำไมหนอจึงไม่มาตามสัญญา จะกล่าวฝ่ายบุญมีผู้โชคร้ายเขาสลบสลายไปด้วยพิษบาดแผลตั้งแต่หัวค่ำพอตกดึกน้ำค้างลงอย่าเยือกเย็นเขาได้สติฟื้นขึ้นมา เขายังไม่ตายในความมืดอันเลือนลางใต้แสงจันทร์นั้นเขาได้เห็นชายชราผมสีดอกเหลาคนหนึ่งใบหน้าดำๆสวมเสื้อผ้าเก่าๆนั่งอยู่ข้างๆเอามือลูบหัวเขาและพูดด้วยความเมตตาปราณี ไม่ต้องกลัวนะหลานชายเจ้ายังไม่ถึงที่ตายหรอก ชายชราโน้มใบหน้าลงมาปลอบโยน ตาครับตาเป็นใคร ช่วยผมด้วย ผมถูกยิงผมชื่อบุญมีครับกำลังจะไปงานบวชเพื่อนเพื่อนผมชื่ออัมพรบ้านอยู่ปางสีดา ผมหิวน้ำหิวน้ำ ชายหนุ่มวิงวอน ชายชราในความมืดยกกระบอกน้ำค่อยๆรินที่ริมฝีปากบุญมีอ้าปากรับสายน้ำเย็นที่รินไหลผ่านลำคออันแห้งผากของเขา เมื่อได้รับน้ำเขาค่อยมีสติชุ่มชื่นขึ้นดวงตาที่พร่าพรายเห็นชัดขึ้นชายชราที่ช่วยชีวิตเขาจ้องมองยิ้มละไม ไม่ต้องกลัวข้าชื่อตาปูไซ ชายชราตอบ ตาครับช่วยผมด้วยผมปวดแผลเหลือเกิน ชายหนุ่มวิงวอนอีก ช่วยสิข้าจะช่วยเจ้าทำใจให้สบายเถอะหลับตาเสียเจ้าจะต้องปลอดภัยเจ้าจะต้องปลอดภัย เสียงของชายชราหน้าดำดังกังวานอย่างลึกลับ บุญมีหลับตาลงตัวสั่นสะท้านด้วยความเจ็บปวดเหน็บหนาวเขาวูบหลับไปอีกด้วยความอ่อนเพลีย ย้อนกลับไปยังบ้านของพ่อนาคอัมพร ขณะนั้นใกล้ย่ำรุ่งตี 4 ตี 5แล้วพ่อนาคอัมพรซึ่งหลับไหลอยู่ได้ฝันประหลาด เขาฝันว่าได้ยินเสียงคนเรียกดังแว่วมาทางหน้าประตูรั้วหน้าบ้านด้านนอก อัมพร พ่อนาคอัมพร ออกมานี่หน่อยออกมานี่หน่อย เสียงนั้นดังกังวาน พ่อนาคอัมพรจึงลุกเดินออกจากที่นอนลงเรือนไปที่ประตูรั้วหน้าบ้านเขาได้เห็นชายชราผมสีดอกเหลารูปร่างสูงใหญ่หน้าดำคนหนึ่งยืนอยู่ใต้แสงจันทร์ สวัสดีครับตา ตามีธุระอะไรเหรอเรียกหาฉันทำไม นี่พ่อนาคอัมพรพ่อนาคมีเพื่อนชื่อบุญมีใช่ไหมตอนนี้เพื่อนของพ่อนาคถูกทำร้ายบาดเจ็บสาหัสนอนอยู่ข้างจอมปลวกใต้ต้นไทรใหญ่ในป่าข้างทางโน้นรีบไปเถอะรีบไปช่วยจงรีบไป ไปเดี๋ยวนี้ เสียงของชายชราที่มาส่งข่าวดังกังวาน พ่อนาคอัมพรพอได้ยินก็สะดุ้งเขาสะดุ้งตื่นจากความฝันภาพของชายชราและเสียงที่บอกว่าบุญมีเพื่อนรักถูกทำร้ายบาดเจ็บสาหัสแจ่มชัดอยู่ในความทรงจำพ่อนาคอัมพรลุกพรวดออกจากที่นอนร้องบอกพ่อแม่และญาติที่มานอนค้างอยู่บนเรือนอย่างตื่นตระหนกว่า พ่อแม่ ผมรู้แล้วว่าทำไมบุญมีไม่มางานบวชของผม บุญมีถูกทำร้ายบาดเจ็บเขานอนอยู่ที่จอมปลวกใต้ต้นไทรข้างทาง ทุกๆคนต่างพากันพิศวงบางคนพูดค้านว่า พ่อนาคฝันไปเองคงไม่ใช่อย่างนั้นหรอก แต่ผมสังหรณ์ใจบุญมีเพื่อนของผมกำลังลำบากเขากำลังบาดเจ็บผมต้องไปช่วยเขาเดี๋ยวนี้ พ่อนาคอัมพรผุนพลันจะออกจากเรือนแต่แม่ร้องห้ามว่า อย่า อย่าไปนะลูกคนโบราณเขาถือคนจะบวชโกนหัวแล้วห้ามออกจากบ้านลูกรออยู่ที่นี่แหละให้คนอื่นเข้าไปดูกันเถอะเชื่อแม่นะลูก แม่พูดบอกแล้วยื้อยุดพ่อนาคไว้ให้ญาติพี่น้องซึ่งเป็นผู้ชาย 3-4 คนออกไปตามหาเจ้าบุญมีทันที พ่อนาคอัมพรร้อนรนพูดย้ำว่า อยู่ข้างจอมปลวกใต้ต้นไทรในป่าข้างทางไปเถอะรีบไป ญาติของพ่อนาคซึ่งทุกคนรู้จักบุญมีเป็นอย่างดีจึงรีบเร่งถือไฟฉายส่องทางช่วยกันมองหา พักใหญ่ต่อมาเมื่อไปถึงจุดเกิดเหตุก็ช่างบังเอิญยิ่งนักแสงไฟฉายได้ส่องไปกระทบกับรองเท้าแตะข้างหนึ่งตกอยู่ที่ก่อหญ้าริมทางและอีกข้างหนึ่งก็ตกอยู่ใกล้ๆกัน นั่นรองเท้า อาจจะเป็นรองเท้าของบุญมี บางคนอุทานขึ้นเมื่อพากันพิจารณาดูจึงได้เห็นร่องรอยพงหญ้าแหลกเป็นทางเมื่อตามเข้าไปก็ยิ่งได้เห็นร่องรอยชัดคือพบรอยเลือด โอ้ใช่แล้วคงเกิดเหตุร้ายกับบุญมีจริงๆ เร็วเถอะเร็วเข้าโน่นต้นไทรใหญ่อยู่ทางโน้นข้าก็เคยเห็น บอกกันแล้วก้าวพรวดพรวดตามกันไปด้วยใจที่เต้นระทึกขณะนั้นฟ้าสางแล้วแสงอาทิตย์เริ่มจับขอบฟ้าครั้นพอไปถึงจอมปลวกใต้ต้นไทรทุกคนได้เห็นภาพของบุญมีนอนแบบอยู่บนพื้นตัวสั่นระริกครวญครางเลือดที่บาดแผลแห้งแล้วเขายังไม่ตายบุญมีที่น่าสงสารหลับตาพูดเผลอว่า ตา ปู่ไซ ช่วยด้วยช่วยผมด้วย คนที่เห็นเหตุการณ์รีบพาร่างของบุญมีไปส่งโรงพยาบาลประจำจังหวัดหมอได้รีบผ่าตัดเอาหัวกระสุนซึ่งฝังอยู่ออกมาได้โดยปลอดภัยและโชคดีที่แผลไม่ติดเชื้อ ประมาณเดือนเศษต่อมาบุญมีก็ออกจากโรงพยาบาลเดินเหินได้ตามปกติเมื่อเขาแข็งแรงดีแล้วชายหนุ่มได้เดินทางมาที่จอมปลวกใต้ต้นไทรเขาก้มลงกราบไหว้พูดด้วยความสำนึกในบุญคุณขึ้นว่า ข้าแต่ตะปู่ไซ ลูกรอดตายแล้วครับขอบพระคุณที่ท่านช่วยเหลือลูกหากตะปู่ไซไม่ช่วย ลูกคงไม่รอดแล้ว บุญมีขอแรงให้ญาติพี่น้องของตนมาช่วยกันสร้างศาลหลังใหญ่ที่โคนต้นไทรทับจุดที่เขานอนและได้รับความช่วยเหลือจากผีตะปู ศาลหลังนั้นทำด้วยไม้และมุงหลังคาด้วยสังกะสีข้างหน้าศาลมีแคร่ไม้วางเครื่องบูชาคือดอกไม้เทียนธูปผ้าแพรสามสีผูกไว้ที่ชายคาศาล ทำป้ายแผ่นกระดานจารึกชื่อด้วยอักษรสีแดงตัวโตๆว่าศาลตะปู่ไซ ก็ช่างน่าพิศวงนักคืนวันที่สร้างศาลเสร็จบุญมีได้นอนหลับและฝันประหลาดเขาได้เห็นชายชราผมสีดอกเหลาคือตะปู่ไซเดินมาหาด้วยใบหน้ายิ้มแย้มแม้หน้าแกจะดำแต่ก็มีแววแห่งความสุขแกพูดขึ้นว่า เจ้าบุญมีขอบใจนะที่สร้างบ้านให้ข้าขอบใจ ขอบใจต่อจากนี้ไปข้าจะได้มีที่หลบแดดหลบฝนกับเขาเสียที ในความฝันนั้นบุญมีสังเกตเห็นว่าท่าทางของตาปู่ไซมีความสุขมาก แกยิ้มละไมจ้องดูเขาด้วยแววตาที่ซึ้งใจ ต้นฤดูร้อนปีต่อมาถึงเวลาที่บุญมีจะต้องไปเกณฑ์ทหารจะต้องไปจับใบดำใบแดงบุญมีไม่อยากเป็นทหารเพราะต้องช่วยพ่อแม่ทำนาทำไร่ด้วยเขาเป็นลูกชายเพียงคนเดียว ชายหนุ่มจึงนำดอกไม้เทียนธูปไปกราบไหว้ที่ศาลตะปู่ไซโดยขอพรว่า ข้าแต่ตะปู่ไซที่เคารพอีกไม่กี่วันลูกจะต้องไปจับใบแดงเกณฑ์ทหาร ลูกขอพรจากตะปู่ไซ ลูกไม่อยากเป็นทหารพ่อแม่ของลูกอายุมากแล้วขอให้ลูกจงจับได้ใบดำเถิด ขอตะปู่ไซจงได้โปรดเมตตาลูกจะตอบแทนด้วยหัวหมูและขนมข้าวต้ม ก้มกราบขอพรตะปู่ไซแล้วก็ปัดกวาดทำความสะอาดบริเวณศาลจนสะอาดสะอ้านด้วยความเคารพบูชา หลังจากนั้นอีกไม่กี่วันเขาได้ไปที่อำเภอเพื่อจับใบดำใบแดงเกณฑ์ทหารประจำปีผลปรากฏว่าเขาจับได้ใบดำไม่ต้องเป็นทหารพ่อแม่ของเขาดีใจมากพูดขึ้นว่า ลูกเอ๋ยเมื่อไม่ต้องเป็นทหารแล้วก็จงบวชเถอะ บวชสักพรรษาหนึ่งพ่อแม่ปู่ย่าตายายจะได้อนุโมทนาบุญ ชายหนุ่มตอบรับทันทีด้วยความเต็มอกเต็มใจและเขาได้บอกพ่อแม่ว่า พ่อครับแม่ครับผมไปบนศาลตะปู่ไซไว้ว่าหากตะปู่ไซช่วยให้จับได้ใบดำผมจะถวายหัวหมูและขนมข้าวต้มครับ พ่อแม่บอกว่า จะไปยากอะไรล่ะลูก พรุ่งนี้แม่จะไปซื้อหัวหมูที่ตลาดมาต้มให้ ตะปู่ไซท่านช่วยชีวิตลูกไว้จงตอบแทนบุญคุณของท่านเถอะ ก็ตกลงกันว่าจะรีบแก้บนในวันพรุ่งนี้แต่แล้วกลางดึกคืนนั้นหนุ่มบุญมีก็ได้ฝันประหลาดอีกหน เขาฝันว่าตะปู่ไซได้เดินมาหาที่บ้านแล้วพูดขึ้นว่า บุญมีเอ้ยเจ้าไม่ต้องเอาหัวหมูไปให้ข้าข้าไม่ต้องการหรอกสิ่งที่ข้าต้องการนั้นคือบุญบุญจะช่วยให้ข้ามีความสุขที่ยั่งยืน หากเจ้าบวชเมื่อใดขอให้เจ้าจงอุทิศบุญให้ข้าด้วยข้าจะคอยอนุโมทนาข้าต้องการบุญอย่าลืมนะบุญมีอย่าลืม ผีตะปู่ใส่บอกแล้วก็หายลับไป หนุ่มบุญมีพอตื่นขึ้นก็รีบปลุกพ่อแม่เล่าความฝันให้ฟังพ่อแม่ต่างประหลาดใจต่อความฝันของลูกชาย แล้วต่อมาก่อนเข้าพรรษา7 วัน บุญมีก็เตรียมตัวบวช ก่อนจะบวชเขาได้นำดอกไม้เทียนธูปไปบอกกล่าวผีตาปู่ไทร ข้าแต่ตาปู่ไทรที่เคารพ ลูกจะบวชแล้ว ขอตาปู่ไทรจงอนุโมทนาบุญ บุญใดอันเกิดจากการบวชของลูก ขอตาปู่ไทรจงอนุโมทนา และมีส่วนแห่งบุญนั้น หนุ่มบุญมีบอกแล้ว ก้มกราบด้วยความเคารพ พอเงยหน้าขึ้น เขารู้สึกและได้เห็นว่ามีสายลมแรงพัดพลูมาจนกิ่งไทรสะบัดดังเกลียวกราว ขนของเขาลุกสู้ไปทั่วทั้งตัว เรื่องอัศจรรย์ลี้ลับมิได้จบลงเพียงเท่านั้น เพราะต่อมาเมื่อบวชแล้ว พระบุญมีได้กรวดน้ำอุทิศบุญไปให้ผีตาปู่ไทร ส่งจิตส่งใจไปถึงแก่อีกว่า ข้าแต่ตาปู่ไทร บัดนี้ลูกได้บวชเป็นพระแล้ว ขอตาปู่ไทรจงอนุโมทนาบุญด้วย อธิษฐานแล้วกรวดน้ำลงดิน คืนนั้นได้เกิดนิมิตฝันลึกลับน่าพิศวงอีกหน พระภิกษุบุญมีได้ฝันเห็นตาปู่ไทรเดินเข้ามาก้มกราบ ร่างกายของแกเปลี่ยนแปลงไปจากหน้าดำๆกลายเป็นดวงหน้าที่ผ่องใส เสื้อผ้าชุดเก่าๆที่เคยสวมใส่ก็กลายเป็นชุดใหม่ มีสีขาวผ่องคลิปทองงดงามละออตา แกประนมมือสาธุการพูดขึ้นว่า สาธุ หลานเอ้ย บวชแล้วอุทิศบุญให้ ตาได้รับบุญกุศลของหลานแล้ว ชื่นใจเหลือเกิน เป็นสุขเหลือเกิน สาธุ พระภิกษุบุญมีบวชและตั้งใจรักษาศีลด้วยความบริสุทธิ์จนตลอดพรรษา พอพ้นพรรษาแล้วจึงสึกออกมาเลี้ยงดูพ่อแม่ของตน และนับตั้งแต่นั้น บุญมีก็ประสบแต่ความสุขความเจริญ ข้าวไร่ที่ปลูกไว้งอกงามได้ราคาดี ปีแล้วปีเล่า เขาพ้นจากความยากจนกลายเป็นคนมีฐานะดีในหมู่บ้าน เขาเลี้ยงดูพ่อแม่ด้วยความกตัญญูกตเวที และอีกคนหนึ่งที่เขาไม่เคยลืมเลย นั่นคือผีตาปู่ไทร เขามันไปกราบไปไหว้และอุทิศบุญให้แกอยู่เสมอ รักและเคารพนับถือแก ประดุจดังปู่ย่าตายายของตน